แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านอาจจะทราบกันแล้วนะคะสำหรับรูปแบบใหม่ ระบบใหม่ในเว็บไซต์ Volleyball World ในการประกาศแบบสถิติ Standing ทีม อีเวนต์ต่างๆ ของ วอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ข้อดีหรือข้อเสียที่ FIVB เปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบแบบนี้ มาฟังกันค่ะทุกคน แล้วทุกคนจะเฮ้ยลุ้นว่าอะไรดีวะ จะได้เท่าไหร่เนี่ย อะไรยังไง เมื่อเช้าแอดก็ทำคลิปไปแล้วนะคะสำหรับการคว้าตัวสาวปิยนุชแป้นน้อยลิเบโรของเราข้ามทวีปไปลีกวันวอลเลย์บอลนะคะ ของทางฝั่งอเมริกาฟังได้ในคลิปที่แล้ว หรือถ้าใครฟังคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ในท้ายคลิปนะ ก็มาพูดถึงสหรัฐเลยในนัดแรกนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นมันสอดคล้องกันคือตอนนี้ในเว็บไซต์ของ Volleyball World นะคะ มีการทำ World Ranking Point ค่ะ มีการทำ World Ranking Point คืออะไร คือเขาบอกเลยนะคะ ว่าไทยจะแข่งกับแต่ละทีมเนี่ย ถ้าไทยได้เซตเท่านี้ ถ้าไทยชนะเขาเท่านี้ ถ้าไทยแพ้คู่แข่งเท่านี้ คะแนนของไทยจะบวกลบเท่าไหร่ แต่ณเวลาเนี้ยทาง FIVB ยังไม่ปล่อย World Ranking Point มาทุกแมตช์การแข่งขันที่สาวไทยจะแข่ง เพียงปล่อย World Ranking Point มาในแมตช์แรกเท่านั้น นั่นก็คือแมตช์สหรัฐ ถ้าจบแมตช์สหรัฐเสร็จปุ๊บ ถึงจะปล่อย World Ranking Point อีกนัดต่อไปเรื่อยๆ เป็นสเต็ป คือวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ยังมองว่าฉันจะปล่อย World Ranking Point ให้แฟนๆ ทั่วโลกได้รู้ก่อนเนี่ยไม่ได้ มันจะเป็นเรื่องที่แบบมันดูไม่น่าตื่นเต้นนะ ฉันก็ปล่อยแค่แต่ละนัดแต่ละนัดให้ผ่านไปทีละสเต็ป ดังนั้นณเวลานี้รู้แล้ว รู้เลย รู้ชัดว่าถ้าไทยชนะสหรัฐ ไทยจะได้คะแนนเท่าไหร่ และทุกคนจะว้าว ถ้าไทยชนะแบบเนี้ย 6-7 นัด แต่ต้องเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะ ไทยก็มีสิทธิ์ขึ้นไปแทนที่เนเธอร์แลนด์ที่อยู่อันดับที่ 10 ได้ แต่ต้องภาวนาให้คะแนนเนเธอร์แลนด์ก็ไม่ขึ้นด้วยนะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากยากจริงๆ ที่ไทยจะชนะแบบนี้นะคะ แล้วต้องเป็นทีมที่ใหญ่ๆแบบนี้ ซึ่งทีมที่ใหญ่ๆของไทยเนี่ย ก็ไม่มีอะไรใหญ่เท่าสหรัฐเท่าบราซิลแล้ว นึกออกปะ ดังนั้นคะแนนของแต่ละนัดคู่แข่งไทยเนี่ย ก็จะน้อยกว่าคู่แข่งสหรัฐ ดังนั้นมาฟังกันเลยค่ะ ตอนนี้สหรัฐอเมริกาอยู่อันดับที่ 2 ของโลกนะคะ ไทยอยู่อันดับที่ 13 ของโลก สหรัฐมีคะแนนค่ะ 358.62 ไทยมีคะแนนตอง 2 เลย 222.00 ค่ะ วันที่เราจะแข่งคือคืนวันที่ 15 เข้าวันที่ 16 นะคะ เวลา ตี 3:30 ขอพูดถึงแพ้ก่อนได้ไหมขอพูดถึงแพ้ก่อนนะ ถ้าไทยแพ้สหรัฐ 3 เซตรวด ไทยถูกหักลบ 3.3 คะแนน ถ้าไทยแพ้สหรัฐ 1-3 เซต ไทยถูกหักลบ 0.8 คะแนน ถ้าไทยแพ้สหรัฐ 2-3 เซต ไทย ลบ 0.01 ดังนั้นเป็นไปได้นะคะถ้าแพ้นะ อยากให้ไทยแพ้แบบ 5 เซตอะ คะแนนจะถูกหักลบ 0.01 เท่านั้นเลยทุกคนแต่ลองดูทางกลับกันถ้าสหรัฐแพ้ไทยนะ 3 เซตรวด คะแนนสหรัฐถูกหักลบ 16.7 ถ้าสหรัฐแพ้ไทย 1-3 เซตคะแนนหักลบ 14.2 ถ้าสหรัฐแพ้ไทย 2-3 เซตแข่งกัน 5 เซตสหรัฐถูกหักลบ 11.7 ดังนั้นคะแนนแพ้ชนะเนี่ย จะไปเท่ากับคะแนนที่มันจะเป็นการบวกเพิ่ม ก็เท่ากับว่าถ้าไทยชนะสหรัฐ ไทยจะบวก 16.7 ต้องชนะ 3-0 นะคะ ถ้าชนะ 3-1 ไทยจะบวก 14.2 ถ้าชนะ 3-2 ไทยจะบวก 11.7 แต่ถ้าสหรัฐชนะไทยชนะแค่ 3-0 เซต สหรัฐบวกแค่ 3.3 สหรัฐชนะ 3-1 สหรัฐบวกแค่ 0.8 สหรัฐชนะ 3-2 สหรัฐจะบวกคะแนนแค่ 0.01 แฟนๆบอกว่าเฮ้ย ทำไมสหรัฐดูแบบ ถ้าสหรัฐชนะเราสหรัฐก็บวกแค่นิดเดียวเองนี่นาสหรัฐอยู่อันดับที่2ของโลกไงคะ ไทยอยู่อันดับที่13ของโลกดังนั้นหลักความเป็นจริงอะอันดับที่น้อยกว่าคู่แข่งเนี่ย ยังไงมันก็คือ ฉันอยู่อันดับน้อยกว่าเธออะถ้าฉันแพ้มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติคะแนนก็ถูกหักลบไม่มากแต่ถ้าฉันเนี่ย ชนะทีมของเธอที่อยู่อันดับ2ของโลกขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหมันเป็นเรื่องที่ Amazing ฉันก็ต้องมีคะแนนบวกที่มากมากจริงๆนึกออกปะถึงบอกไงว่าทีมที่อันดับน้อยกว่าถ้าชนะทีมที่อันดับมากกว่าโอ้โห perfect ปรบมือเลยทันทีสหรัฐก็ไม่ยอมแพ้เราเพราะถ้าสหรัฐทีมอันดับ2ของโลกแพ้ให้กับทีมอันดับ13อย่างเราดูคะแนนที่เขาถูกหักลบสิคะ ก็ถูกหักลบไปถึง16 14และ11ยังไงเขาก็ต้องชนะคือถึงแม้ว่าเขาจะแข่งเหนื่อยแค่ไหนถึงแม้ว่าเขาจะแข่งกัน5เซตแบบเราอะถ้าเขาชนะเราคำว่าเขาชนะถึงเขาบวกนิดเดียวเขาก็ชนะแต่ถ้าคำว่าสหรัฐแพ้เมื่อไหร่ไม่ว่าจะแพ้กี่เซตก็ตาม คะแนนสหรัฐจะหักลบเป็น 10 ไม่ว่าจะแพ้กี่เซตก็ตาม จะหักลบเป็น 10 นึกออกไหมแต่ถ้าไทยชนะสหรัฐไม่ว่าจะชนะกี่เซตก็ตาม ไทยบวกลบเป็น 10 เช่นกัน ถ้าถามว่าไทยแพ้คะแนนถูกหักลบนิดเดียวแพ้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร แต่ทุกคนดู ถ้ามันเกิดชนะแค่นิดเดียวอะคือถ้าไทยจะแพ้อะแพ้ 5 เซตนะ แพ้แบบ2ต่อ3เซตถูกหักลบ 0.01 แต่ถ้ามันพลิกอะพลิกนิดเดียว ไทยสู้อีกนิดเดียว กลายเป็นไทยชนะ3ต่อ2เซตอะนิดเดียวในเซตสุดท้ายเซตที่ 5 ถ้าไทยแบบฮึด คำว่าชนะอะ บวกเป็น 10 ขอแค่ชนะคำว่าชนะคือบวกเป็น 10 นี่คือความ Amazing ของการนับคะแนน World Ranking ของวอลเลย์บอลค่ะ ทีมที่อันดับต่ำชนะทีมที่อันดับสูง โอ้โห ถ้าได้ขึ้นชื่อคำว่าชนะ บวกเป็น 10 สุดยอดนะคะ ดังนั้นนี่เป็นเรื่องที่ อยากมาบอกแฟนๆ ให้ทราบกันว่าเว็บไซต์ Volleyball World เนี่ยเขามีการบอกคะแนนหมดแล้วนะ ว่าคู่แข่งของแต่ละแมตช์ที่เจอกันเนี่ย ถ้าใครชนะใครแพ้คะแนนจะบวกลบเท่าไหร่ แต่จะบอกคะแนนเป็นแมตช์แมตช์ไป ไม่ได้บอกคะแนนรวดเดียวของคู่แข่งของทีมเรานะ เพราะว่าเขาก็คงแบบอยากให้ลุ้นแหละ ไม่ใช่รู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ายังไงก็ต้องแข่งแต่ละแมตช์อยู่แล้ว เพื่อเอาคะแนนในการจบแมตช์นั้นๆอ่ะมาต่อคะแนนของแมตช์ต่อไปนึกออกไหมนี่ก็เป็นรูปแบบใหม่นะคะ ที่ Volleyball World ได้ทำมาให้แฟนๆ ได้ดูกันแบบไม่ต้องคิดและไม่ต้องคิดเยอะและว่าถ้าชนะทีมนี้จะบวกลบกี่คะแนน คือที่จริงรายละเอียดของ Volleyball World ของ FIVB ที่ทำออกมามันชัดเจนนะคะว่าคะแนนอ่ะจะบวกเท่านี้มี set ratio เท่านี้จะมีการบวกจุดทศนิยมเท่านี้คือบอกชัดเจน แต่มันค่อนข้างยากซับซ้อนมาก ซึ่งปีที่แล้วแอดก็โอ้โหพยายามทำให้แฟนๆได้รู้กันนะคะว่ามันจะบวกเท่าไหร่ประมาณไหน แต่ครั้งนี้ FIVB ทำให้เลยค่ะพวกคุณไม่ต้องไปคิดให้มันยุ่งยากกันแล้ว ฉันบอกเลยว่าถ้าไทยชนะสหรัฐเนี่ยไทยจะได้เท่านี้ ถ้าไทยแพ้สหรัฐไทยจะได้เท่านี้ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนเห็นคะแนนแล้วเป็นอย่างไร ไทย เป็นไปได้นะ เป็นไปได้เลยนะ คือถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ชนะ3-2 เซต ทางโค้ชออสเนี่ยได้พูดออกมาแล้วนะคะว่า ตอนนี้ไทยอ่ะคือฝึกซ้อมเต็มที่มากๆ เพื่อชนะสหรัฐให้ได้ เพื่อแข่งกับสหรัฐ เพื่อทำผลงานให้ดีที่สุดในนัดแรกที่แข่งกับสหรัฐ คือยังไงอะร่างกายนัดแรกแอดก็มองว่ามันมีการแบบอยากลงสนาม คืออยากลงสนามเว้ยนัดแรกต้องทำให้เต็มที่ แอดมองว่าก็มีสิทธิ์ที่ ไทยอาจจะชนะสหรัฐ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ถ้าแพ้นะคะ ก็ดูอะถ้าแพ้ไทยก็ถูกหักลบมากสุดก็ 3.3 คะแนนเท่านั้น ดังนั้น ก็ถ้าเป็นไปได้ทุกคนก็ขอให้ชนะ 5 เซต ขอให้ชนะ 4 เซตก็ได้ หรือแน่ๆ 3 เซตนี่ก็ไม่รู้ค่ะ ลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดูแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง อยากให้ไทยชนะกี่เซต หรือถ้าเป็นไปไม่ได้จริงๆ อยากให้ไทยแพ้กี่เซต เล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยค่ะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL 2024 ที่จะเกิดขึ้นใน วันที่ 16 พฤษภาคม คืน 15 เข้า 16 ตี 3 ครึ่ง ไทยเจอสหรัฐนัดแรกค่ะ